อ่า
โอ้ยงวดที่แล้วมันมาอะไรบ้าบ้าบอๆศูนย์
อ่า เอาสวัสดีแม่พรครับผม เออ
งวดนี้แม่ งวดที่แล้วแม่ได้เลขหน้า
เอารัฐบาลไทยบอกแม่ได้เลขลอตเตอรี่เหรอ
จ้าได้สอง ได้สองใบ
โอ้
แปดห้า
อ่า
โอ้ยเลขมันออกอะไรศูนย์ศูนย์
อ่า อ่าอ่ามันไม่ มันไม่ไปเป็นตามสูตรเนาะแม่เนาะ
จ้ะไอ
อ่า
เป็นไปได้ไหมเลขหลาน มันจะจะออกอีกอ่ะมัน
อะไรนะแม่
เลขหลานมันจับฉลากได้แปดศูนย์ศูนย์
งวดนี้เหรอ
จ้ะเป็นไปได้ไหม
โอ้มันก็ไม่แน่ไม่นอนละแม่
ทีนี้ จับเลขจับอีกสองใบอ่ะมันจับได้ห้า กับเก้า
อ่า คือให้
ทีนี้
ให้หลานให้หลานจับให้บ่แม่
จ้า
จับลอตเตอรี่เหรอหรือว่าจับอะไร
ไม่ให้
โอเขียนใส่
แม่ม้วนแม่ม้วนกระดาษแล้วแม่ก็เขียน
อ่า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 เผื่อหลานให้โชค
ก็ จ้าก็ให้เขาเสี่ยงจับ
อ่าอ่า
มาให้ จับ จับเลขสามสามตัวครั้งแรกได้เลขแปด
อ่า
ครั้งที่สองได้เลขศูนย์
ครับ
ครั้งที่สามก็ได้เลขศูนย์
อ่ามันไม่แน่ไม่นอนหรอกแม่อืม
โอ้ยทีนี้อ่าลองจับให้ย่าอีกเลขสองเลขสองตัวเด้อจับให้ย่าอีกนะเดี๋ยวย่าคนนะ
ครับ
จับได้เลขห้า
อ่า
ครั้งที่สองได้เลขเก้า
โอ้เลขสวยอยู่แล้วนะแม่
เป็นไปได้ไหมศูนย์ศูนย์มันจะมา
อ่า
อีก
มันก็ไม่แน่ไม่นอนแล้วเป็นไปได้หมดทุกตัว
ก็ลอง ก็ลองให้พี่น้อง ตัดเล่นดูเด้อแปดศูนย์ศูนย์แปดแล้วก็ศูนย์ศูนย์
โอ้ อ่า
อ่า
โอ
เอาเลขความฝันของแม่เอาเลขความความของแม่เนาะ
้ ครับผม
งวดงวดที่แล้วแม่แม่ว่าเจ็ดจะมาเต็มเต็มไอ้เราก็ลืมนึกว่า ไอ้เลขห้ากับเลขหนึ่งมันก็แทนกันได้
อ่าเจ็ดห้าหนึ่งห้าอย่างนี้เนาะแม่เนาะ
จ้าทีนี้ความฝันของแม่อันใหม่เด้อ
ครับ
แม่ฝันว่าแม่ไปใส่มอง ไป
โอ้
มองอยู่ที่เขื่อนที่บ้านนั่นแหละที่เขื่อนลำ
ครับ
ลำจังหันเลย
อ่า
ได้ปลาช่อนตัวใหญ่ตั้งสี่ตัวดีใจ
โอ
ยก้ พวกน้องขึ้นออกกลับบ้านเลยไม่เอาอีกแล้ว พวกคนอื่นน่ะเขาได้แต่ปลาน้อยแต่แม่น่ะได้ปลาปลาใหญ่
อ่า
ตัวแม่ยก มองขึ้นบ้านเลยกับ พ่อกับบ้าน กลับ
เออได้ตัวใหญ่ตัว
ไป
รีบกลับบ้านเลย
จ้ะกลับบ้านเลย
อ่า
ทีนี้ ไปนับดูปลา
เออ
ได้ตัว
ฮะ
ได้ปลาสี่ตัว
ได้ปลาสี่ตัว
จะเป็นๆเลยสี่ตัวปลาช่อนตัวใหญ่ด้วยนะ
ปลาช่อน
จ้า ทีนี้จะให้แม่ตียังไงแม่ก็ตีแปดสี่สี่แปดมาแล้ว
โอ้ อ่ะ
แม่ให้แม่ตียังไงล่ะแม่ก็
เอาปลาปลาช่อนแปดตัวไม่
ตีแบบนี้
ไม่มีเจ็ด ใช่ไหม ปลาต้องเป็นแปดเนาะปลาช่อนไม่มีหรือว่ายังไง
ปลา ปลามันก็แปดอยู่แล้วนะ
ปลาแปดเนาะ
จ้ะ
แปดตัว
ได้สี่ตัว แม่ตีกงๆเลยเด้อ
เออ
ตีกงเลยแปดสี่สี่แปด
ฮะ
แปดสี่สี่แปดนี่แหละ
อ๋อแปดสี่ใช่ไหม
จ้ะ
โอ้
เดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยว ถ้าว่ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยว แม่จะโทรหาโค้งเป็นสุด
อ่า
เด้อ
เอาเลขฝันแม่แม่ฟันไปที่สี่แปดแปดสี่นะแม่เนาะ
จ้าจ้า
อ๋อได้ปลาสี่ตัวกลับบ้าน
กลับบ้านเลยยกโมงขึ้นบ้านเลย
มันมันต้องไปกลับด้วยแล้วนี่เนาะเพราะว่ากลับบ้านเด้
จ้า
อ่าแปดสี่สี่แปดได้เพียงเด้อ ได้ปลา ตัวบักใหญ่ว่าสั่น
ตัวบางใหญ่เลย
แต่ว่ามีแต่ปลาช่อนบ่แม่
จ้า
โอ้ อืม แต่ว่า หลานเนี่ยตัวเล็กนี่จับจับ
ไม่รู้ว่าจะออกไหมของหลานลอง
เออ
ก็ลองใส่ของหลานด้วยเด้อ
เอาของหลานนี้แปดศูนย์ศูนย์
จ้าก็ห้าเก้าวันเลย
กับ ห้าเก้าครับคนเคยจับไปเจียบ่แม่
อย่าลืม คนแม่ไม่เคยจับ
โอ้เออลองให้จับลองเบิ้ง
จ้า อย่าลืมห้าเก้า ห้าหกด้วยเด้อ
โอ้กลับกลับด้วยนะแม่เนาะ
เพราะว่าเลขเก้ากับเลขหกอ่ะ
ครับ
มัน มันมันจะฆ่ากันอยู่แล้ว
อ่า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 
จ้า
อ๋อเลขฝันกับเลขร้านเสียงโชคให้พี่น้อง
จ้า
อืม
เดี๋ยวถ้าว่ายังไงเดี๋ยวโค้งเป็นโค้งสุดท้ายเดี๋ยว
อ่ะ
เผื่อจะได้ ง่ายอะไรได้เพิ่ม
อ่า อ่า
จ้าขอบคุณมากนะพี่
ครับผม
งวดที่แล้วก็โอ้ยกำว่าศูนย์มันจะมาศูนย์สามศูนย์เจ็ดอะไรอย่างนี้
อ่า
ไม่มา
เออเออเอาก็ใกล้เคียงมากใกล้เคียงมากอยู่แม่ไม่เป็นไรมันมีโอกาส
ซื้อเจ็ดห้ามันออกห้าหนึ่ง
ยัง อ่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ่าเนาะเจ็ดกับเจ็ดกับหนึ่งน่าจะแทนกันได้เนาะ
จ้าขอบคุณมากนะ
อ๋อครับผมเนาะเอาขอบคุณคุณแม่หลายครับ
จ้าจ้าจ้า
อ้าวพี่น้องเอ้ย เอา
โอ้ย
อ้าวเอาจะสรุปให้พี่น้องสำหรับแม่พรเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสิบสามงวดติดครับผมงวดที่สิบสี่หลุดครับเนาะก็เสียดายพี่น้องเสียดายอยู่ อ่า ก็ซิวเฉียดพี่น้องซิวเฉียดฟันฟันไปที่อ่าเจ็ดศูนย์บอกซื้อซะเนาะอ่าเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์แปดแปดศูนย์เจ็ด อ่าแต่ว่าได้พูดออกอ่าเจ็ดศูนย์ศูนย์พี่น้องเนาะว่าความอ่าเป็นจริงในสูตรเพิ่นและก็เลขฝัน อ่ามัก เจ็ดหาพี่น้อง แต่เพิ่นก็เสียดายอยู่เพิ่นบ่ได้เอาเจ็ดแทนหนึ่งเนาะเจ็ดหาหนึ่งหาจังซี่แหม อ่าแต่ว่าเพิ่นก็ได้รางวัลเลขแต่สามตัวหน้าลอตเตอรี่ครับผม เอาสำหรับใครที่รอแม่พรเนาะ ก็ ฝันพี่น้องฝันแล้วฝันแล้วได้ปลากลับบ้าน ยกสะดุ้งยกย่อนี่แหละผู้อื่นได้แต่ปลาได้กับบ่บ่ได้นะ ความหมาย อ่า แต่ว่าคุณแม่เพิ่นยกขึ้นบาทเดียวกะ ได้ตัวบักใหญ่ก็กลับบ้านเลยนี่ได้ปลา ได้ปลาสี่ตัว เนาะปลาช่อนสี่ตัวพี่น้องแปลเอาเด้อ อ่าผู้ใดแปลแม่นคุณแม่ได้แล้วล่ะได้ละเพิ่นฟ้าวกลับบ้านเลย อ่าหอบเงาะสะดุ้งหอบอ่าย่อเพิ่นนั่นแหละเพิ่นแบบใดบุ ย่อกลับบ้านเพิ่นว่าเอ้ยก็จะไปกลับได้เด้นี่เนาะ กลับบ้านแล้วก็ไปดูมีปลาช่อน สี่ตัวพี่น้อง เพิ่นเอามาไว้บ้านแล้วเพิ่นว่า อ่าพี่น้องแปลเอาสำหรับตัวนี้วางหาเพิ่นก็เอาเจ็ดหาฟันเจ็ดหาเลยพี่น้องแต่ไปบอกขาหนึ่งอ่าหนึ่งกับเจ็ดนี่สำคัญดู อันนี้คือจะไม่ตัวแปรหรอกพี่น้องปลากับแปดนี่แหละเพิ่นว่าสี่กับสี่เอาแค่นั้นเลย เอาตรงๆเลย แปดสี่สี่แปด อ่าสำหรับเลขความฝันของคุณแม่เพิ่นเด้อ หลานจับ อ่า เพิ่นจะเขียนตัวเลขกันตี้เนาะให้หลานเสียงโศกหลานน้อยๆอยู่ในนี่เพิ่นเลี้ยงหลาน เนาะเสียงร่องเบิ่งงวดแรก อ่าให้แปดศูนย์ศูนย์ มักนำบ่ ศูนย์ศูนย์ก็ออกไปแล้วก็บ่แน่บ่นอนครับเหลือแปดศูนย์ เนาะสองตัวเก้าห้าหกห้านะครับอยู่สิล่ะพี่น้อง เอารอติดตามมากันอ่าโค้งสุดท้ายจะมีหยังฝากบ่ ฝันแม่นเด้อพี่น้องฝันแม่นเด้อ เนาะ งวดนี้ได้ปลาแล้วหอบขึ้นบ้านเนาะหอบขึ้นบ้านหอบกลับบ้าน ไปนับเบิ่งในสี่ตัวครับมีแต่ปลาช่อน บ้านเฮาก็เรียกปลาคอแหละพี่น้องปลาคอ ปลาคอใหญ่ เอาครับผมจะสรุปให้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าสำหรับแนวทางแม่พรงวดที่สิบสี่หลุดพี่น้องงวดที่สิบห้าจะเป็นจังได เนาะเสียดายหลาย อ่าฝากติดตามพี่น้องเนาะสำหรับแม่พรงวดที่นี้งวดเป็นที่งวดที่สองที่ลงช่องเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับผมเนาะทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทางครับ เนาะอันนี้ก็คือตัวเลขแนวทางที่คุณแม่เพิ่นให้มาให้ไว้ครับผมเลขฝันตัวเดียวเม็ดเดียวไอ้งบน้อย อ่ะเด้อพี่น้อง จับหน้าจอเอาครับ อืม เอาเอาจอนี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ทีมงานมหาเฮงครับผมมหาเฮงพาม่วนมหาเฮงม่วนชื่นบ่าวอีสานพาเฮงเกียบหนึ่งหกห้า ไปได้ทุกช่องทางพี่น้องไปเบิ้งทุกช่องให้เด้อเนาะกดไลค์กดอ่าเป็นกำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ อันนี้สำหรับของแม่พรครับผม อ่าหกหาเก้าหาอย่าลืมพี่น้อง แต่ว่าเม็ดเดียวแปดสี่สี่แปด ไปกลับพร้อมพี่น้องยกสะดุ้งขึ้นมาแล้วฟ้าวกลับบ้านได้ปลาซี่โต เนาะ อ่ะ มากระจัดครับขัดกับพันเนาะสำหรับคลิปนี้อ่าให้โศกๆมันๆลำๆเรื่อยๆไปน้ำกันครับผมสำหรับแนวทางแม่พรอ่ะครับมีความคืบหน้าจังไรก็จังมาเบิงรอเบิงโค้งสุดท้ายครับผม เนาะเอาแคปหน้าจอครับ เฮงเฮงปังปังครับ